มาดูตรงนี้ครับ ดันน้ำมาแล้วปุ๊บกัด กัด ไม้เดียวเลยครับ ใสสวยครับ เข้าเต็มปากเลย โอ้โห โดนยิงมาด้วยครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับปลาช่อน ไซส์สวยเลยครับตัวนี้เกือบครึ่งโลได้ครับกัด กบยางสีเหลืองครับเข้าเต็มปากเลย โอ้โหโดนยิงมาด้วย ปล่อยไปจะรอดไหมเนี่ย โอเคครับ